ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาพูดถึงบาร์เลื่อยยนต์นี่แหละ สำหรับไป คนที่ถามเข้ามา ว่าบาร์เลื่อยยนต์นี่ มันใส่ดีบ่บาร์ปลอม บาร์ปลอมบาร์ก๊อปปี้นี่แหละบาร์บ่มียี่ห้อนี่แหละพี่น้อง แต่ที่จริงอันนี้มันก็เป็นบาร์เทียมนะพี่น้องบาร์สตินนั่นแหละ บาร์สติน บ่แม่นของแท้ดอก เห็นบ่ นี่ เป็นบาร์เทียมพี่น้อง ตัวนี้ก็คือกัน อันนี้ก็เป็นบาร์เทียมเหมือนกัน เห็นบ่ บาร์ปลอม ถามว่ามันใช้ดีไหม มันใช้ดีไหมมันใช้คุ้มไหม อย่างประมาณนั้น ก็เอาตัวไหนดีนั่นแหละเพิ่นถามเข้ามาก็คือ ผมจะให้ข้อคิดเด้อพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางในการตัดสินใจในการซื้อบาร์ เลื่อยยนต์นี่ คือ บางคนก็แนะนำแม่นบ่ล่ะบอกให้เอาบาร์แท้เลยบาร์แท้เนี่ยใช้ดีใช้ทน แต่บางคนก็ ยกตัวอย่างเช่นผมนี่ ผมก็บอกว่าโอ้ย บาร์เทียมเนี่ยมันก็ใช้ดีเหมือนกันนั่นแหละ หลักๆนะพี่น้องหลักไม่ว่าแต่หลักการในการซื้ออะไรนี่ อันดับแรกนี่ ก่อนเฮาสิซื้อ เบิ่งเงินในกระเป๋าของเฮาก่อนพี่น้อง อันดับแรกเลยนะคือดูเงินของเราก่อน ว่าเฮามีเงินซื้อบ่ แม่นบ่ล่ะ อันดับที่1คือดูเงินก่อนอันดับที่2นี่ อันดับที่2คือดูหน้างานเราน่ะเฮาสิเอาไปตัดอิหยัง เอาไปตัดเป็นอาชีพบ่หรือตัดเล็กๆน้อยๆ แม่นบ่ล่ะมันปัจจัยมันก็มีแค่นี้เองเนี่ยพี่น้องมีแค่2อย่างเอง ก็คืออันที่1ก็คือ ดูเงินในกระเป๋าเรา อันที่2ดูหน้างานเราจะเอาไปตัดอะไร สำหรับผมเด้อผมแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผมนะ สำหรับคนที่ตัดงานทั่วๆไปนะรับจ้างทั่วๆไปคือไม่ได้ยึดอาชีพเลื่อยไม้อะไรมากมายเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้บาร์เทียมดีกว่าพี่น้อง ให้ใช้บาร์เทียมดีกว่า เพราะอิหยังวะติ เพราะว่ามันประหยัดกว่ากันเยอะพี่น้อง ประหยัดกว่ากันเยอะเลย ประหยัดกว่ากันห้วย บ่แม่นครึ่งต่อครึ่งนะคือเกินครึ่งนะประหยัดมากๆเลยนะ ผมยกตัวอย่างเช่นนี่เรานี่ตัดไม้แค่ ปีละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ตัดทั้งวันทั้งคืน บ่ได้ตัดเบิดปีเนาะ อันนี้ก็เฮาก็บ่จำเป็นดอกพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องไปเอาเครื่องแรง ไม่จำเป็นต้องไปเอาบาร์แท้อิหยังมากมายหรอก คือเอาแค่พอตัดได้ก็พอแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า คือถ้าเราไปซื้อของแพงๆนี่ แล้วเราใช้แบบ ใช้มันไม่ได้เต็มที่นะพี่น้อง ใช้นิดๆหน่อยๆ ก็สมมุติว่าสิตัดไม้แค่กกเดียวจั่งซี้นะ ตัดไม้แค่กกเดียว แต่ไปซื้อของแพงมา มันคุ้มค่าบ่ล่ะ มันก็ไม่คุ้มค่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนเอาเงินไปจมเฉยๆเนี่ยพี่น้อง เอาเงินไปจมซื่อๆน่ะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง บ่ว่าสิซื้ออิหยัง บ่ว่าจะซื้อเลื่อยยนต์ ไม่ว่าจะซื้อสินค้าอะไร พยายามดูพี่น้อง เบิ่งเงินในกระเป๋าแล้วก็หน้างานเฮา ว่าเฮาใช้น้อยใช้หลายส่ำใด แต่ถ้าใคร สำหรับใครที่แบบสิเอามาตัดมืออาชีพเลย สิตัดหมดมื้อหมดเว็นเลย ตัดหมดปีน่ะ แบบนั้นน่ะ ผมแนะนำว่าให้เอาของแท้ของดีๆไปเลย ถ้าแบบนั้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือสำหรับงานมืออาชีพน่ะ คือมันต้องทำทุกวันน่ะพี่น้อง ทำให้มันรวดเร็ว <coughs> แม่นบ่ ทำให้มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาหาเงินจากจุดนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นนี่เครื่องไม่ว่าจะอุปกรณ์อะไร คือมันต้อง 100% แม่นบ่ แต่ถ้าสำหรับใครที่เอามาตัดไม้แค่นิดๆหน่อยๆ ปีละเทื่อ เอามาตัดไม้ยูคาซื่อๆ เอามาถางไอ้ไม้นู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆซื่อๆน่ะพี่น้อง ตัดไม้เผาถ่านอิหยังจั่งซี้เนี่ย แล้วก็ผ่าไม้นิดๆหน่อยๆน่ะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ของเทียมเนี่ย ดีที่สุดแล้วบาร์เนี่ย คือจั่งบาร์นี่ บาร์ 18 นิ้วนี่ มันบ่ได้แพงเลยพี่น้อง 400-500-600 เอง แม่นบ่ แต่ถ้าเราไปซื้อไอ้บาร์ของแท้มานี่ ห้วย โอ้ ก็หลายพันนะพี่น้อง บ่แม่นมัน 2-3 พันพู้นบ่ อย่างเช่นไอ้บาร์ไอ้ 25 นี่ บาร์ 25 นี่ ห้วย ปาเข้าไปบ่แม่นมัน 2,000 3,000 พู้นบ่ แต่เราไปซื้อของปลอมมานี่ โอ้ บ่ฮอดพันดอกอันนี้นะพี่น้อง ไม่ถึง 1,000 บาร์เนี่ย ประมาณ 700-800 นี่แหละ บาร์ 25 น่ะ เพราะฉะนั้นก็หลักๆก็พี่น้อง สำหรับคนที่ถามมาบอกว่า อยากซื้อบาร์นี่จะเอาไอ้บาร์แท้หรือบาร์ปลอมดี ตัวไหนมันใช้ดีกว่ากัน ก็คือใหม่ๆมันก็ใช้ดีคือกันทั้งคู่นั่นแหละพี่น้อง ไม่ว่าแต่บาร์แท้ ไม่ว่าแต่บาร์เทียม ใหม่ๆใช้ดีเหมือนกันทั้งคู่เลย แต่เพียงแต่ว่าบาร์เทียมนี่ อายุการใช้งานมันจะสั้นกว่าก็แค่นั้นเองพี่น้อง อายุการใช้งานมันสิสั้นกว่า สมมุติว่าบาแท้มันใช้ได้ปีหนึ่ง บาเทียมมันใช้ได้ 3 เดือนจั่งซี้ อันนั้นแหละมันก็แตกต่างกันแค่นี้เองพี่น้อง ของแท้มันก็ต้องทนเป็นธรรมดาแม่นบ่ล่ะ ของถูกมันก็ต้องบ่ค่อยทนปานใด มันก็คุณภาพมันก็ตามราคาพี่น้อง คิดง่ายๆ ที่สำคัญที่สุดนะดูเงินเราพี่น้อง ดูเงินเราเป็นหลัก แล้วก็ดูหน้างานเรานะ เป็นหลักเลย มีแค่สองตัวนี้เองพี่น้อง ส่วนไผที่บอกว่า โอ้ย ใจมันรัก ใจมันอยากได้ของแพง อันนั้นก็แล้วแต่เจ้าพี่น้อง ก็สำหรับบางคนก็พูดถึงว่าก็เขาบ่มีเงินนะเนาะ ไม่มีเงินก็เอาของถูกไปก็ได้ ไม่เป็นไร แต่สำหรับไผที่มีเงินก็อยากได้ของแพงก็ซื้อได้พี่น้อง เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามันกระเป๋าของคุณ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นกระเป๋าของผม มันแล้วแต่ความชอบ แม่นบ่ แต่อันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสำหรับไอ้แนวคิดแล้วก็แนวทางวิธีคิดเฉยๆ ว่าหน้างานอย่างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมาะกับของแพง แม่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันเหมือนเอาเงินไปจม เหมือนที่ผมบอกกันแหละ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ก็ส่ำนี่แหละ